รีวิวเคสการทำตา
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชพงศ์สารสาธิตสมาชิกสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทย วันนี้ก็มาคุยกับเพื่อนๆในเรื่องของ มีคนขอให้คุณหมออยากจะดูเรื่องของการรีวิวเรื่องเคสของการทำตาบ้างนะครับ ก็วันนี้จะลองเอามาให้ดูเป็น ตัวอย่าง คือคุณหมออาจจะไม่ได้ specific ว่าจะต้องเอาเคส ที่สวยเป๊ะอะไรอย่างนั้นนะฮะ แต่ว่าอยากจะให้ดูเป็นกว้างๆมากกว่าเป็นความรู้ว่าแต่ละคนเขามีปัญหาต่างๆกันนะฮะ ก็แต่ละเคสเราก็จะพิจารณาอะไรรายละเอียดไม่เหมือนกัน เดี๋ยวมันจะเผื่อจะ discuss ให้ฟังจะมีรูปตั้งแต่ ก่อนทำแล้วก็หลังทำเปรียบเทียบกันนะครับ เอาเรามาดูเคสแรกกันก่อน เคสแรกนี่เป็น ผู้หญิงอายุ 49 ปีนะครับ ก็จะเห็นว่าตาเขาเนี่ย ค่อนข้างจะหนังตาเกินนะฮะ ก็ตามวัย แล้วก็ปัญหาอีกอันหนึ่งคือเรื่องคิ้วด้วย คิ้วมักจะมีปัญหาร่วมกันในหลายคนในถ้าเป็นเรื่องของอายุเพิ่มขึ้นนี่นะครับ หางคิ้วมักจะตก แล้วมันจะกด หนังตาให้มันกดลงด้วย คือการทำตาบนในลักษณะนี้ถ้าเราจะทำหนังตาอย่างเดียวเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะ ไม่ได้ผลเต็มที่นะฮะ เพราะว่าการที่เราจะหวังว่าเราจะยกหางตาเพื่อให้หนังหางตาเพื่อให้มันยกขึ้นโดยที่เราไปกรีดตายาวๆเนี่ย เราหวังว่ามันจะยกอ่ะมันไม่ยกนะครับ เพราะว่ามันถูกกดไว้ด้วยเส้น ของโครงสร้าง ลูกตานะครับ ด้านข้าง เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะต้องทำประกอบกันด้วยการยกหางคิ้วด้วยไม่วิธีใดก็วิธีหนึ่ง ถ้ายกหางคิ้วบางคนก็อาจจะยกที่ขอบคิ้วเลยก็เรียกว่า direct brow lift หรือว่าจะไปยกแถวแถวไรผมเนื้อขึ้นไปก็อาจจะเป็น direct brow lift ซึ่ง หรือเป็น lateral brow lift นะครับ อย่างคนนี้เนี่ยก็ หลังจากเราก็จะแผนว่าเราจะเก็บหนังแน่นอนนะฮะหนังเขาเกินแล้วก็ไขมันเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าคนไม่เคยทำมักจะกองอยู่แถวหางตา อาจจะเอาบางส่วนออก ซึ่ง อันนี้ไม่ได้โหลมากแต่ว่าควรจะเหลือตรงกลางไว้บ้างนะครับ ไม่งั้นอีกหน่อยถ้าเอาแห้งหมดเนี่ยพออายุเยอะขึ้นเนี่ยตามันจะโหล นะฮะ แล้วก็เข้าไปเย็บกระชับกล้ามเนื้อแน่นอนก็มันจะมี aging ของลักษณะของกล้ามเนื้อที่มันหย่อนลงนะครับ แล้วก็วางแผนว่าจะยกหางคิ้วด้วย ทีนี้คนไข้หน้าผากค่อนข้างกว้างหน่อย ถ้าเราทำ lateral brow lift ที่แผลไรผมเนี่ย มันก็อาจจะดึงได้ไม่ขึ้นเต็มที่นัก ก็เลยแผนว่าจะทำคนนี้จะทำเป็น direct brow lift ตรงด้านขอบตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น รูปหลังผ่าวันที่เรามาตัดไหมจะเห็นว่าหนังตาเนี่ยยังบวมอยู่นะครับแต่ว่าการลืมตาเนี่ยดีขึ้นชัดเจนแน่นอนแล้วก็ไอ้เนื้อหางตาเนี่ยหายไปนะฮะรวมทั้ง แผลตรงหางคิ้วเนี่ยตอนนี้มันเพิ่งตัดใหม่นะครับแต่ว่าก็จะเห็นว่า เดี๋ยวสักพักก็จะเริ่มจางไปนะฮะจนเกือบไม่เห็นนั่นเองอันนี้แค่ประมาณสัก10วัน ตัดไหมที่ทั้งตาด้วยแล้วก็หางคิ้วด้วยนะครับ เคสที่2เคสต่อไปนะครับก็เป็นผู้หญิงอายุ 43 ปีนะฮะ ก็มาหาหมอด้วยเรื่องว่า หนังตาดูแล้วไม่สดใส นะครับแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบง่วงๆซึมๆอยู่ เวลาทำงานนะครับเพื่อนๆทักก็เลยอยากจะ เอามาเก็บหนังตา ดูว่าจะดีขึ้นไหมลองมาปรึกษาดูนะครับ ก็เท่าที่คุณหมอดูเนี่ยโอเค เป็นคนที่มีเส้นชั้นอยู่นะฮะแต่ว่าหนังเริ่มเกินนะครับแล้วก็ไขมันเนี่ยข้างซ้ายจะเริ่มโหลหรือตรงกลางคือโหลด้านขวานะฮะ เพราะฉะนั้นแพลนในคนนี้เนี่ยเส้นตาเส้นแผลเราคงอยู่ให้เส้นตาธรรมชาติแต่ว่าเราจะต้องเก็บหนังด้วยนะครับ เก็บหนังประมาณหนึ่งแล้วก็จะต้องเรียงไขมันใหม่นิดหนึ่งเหมือนคนไข้มีสกาเล็กๆตรงหนังตาด้านซ้ายอาจจะเป็นแผลเก่าตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ แต่ไขมันไม่เอาออกนะฮะจะเรียงมาเพื่อไว้ให้ตรงกลางมันเต็มขึ้นแต่ว่าหางตามันเปิดขึ้น นะครับแล้วก็เข้าไปเย็บ fix ชั้นใหม่เพราะคนไข้ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ก็จะไปเย็บ fix ชั้นกับกล้ามเนื้อใหม่ก็อันนี้เป็นรูป หลังผ่าประมาณ เดือนหนึ่ง นะครับก็จะเห็นว่าบวมเนี่ยเริ่มยุบละแล้วก็หางตาเนี่ยเปิดขึ้นไม่ว่าตรงกลางตาอาจจะยังไม่เต็ม มากนักนะฮะเพราะว่าไขมันที่มีไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าเราเก็บไว้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าเรากลับมาเรียงไว้ตรงกลางทั้งหมดแล้วก็เย็บ fix ชั้นใหม่ ขนตา แน่นอนเปิดขึ้นแต่โอเคคนไข้อาจจะวันนี้อาจจะติดขนตาปลอมมานะครับเสริมด้วยแต่ว่าก็เขาบอกว่าดวงตาดีสดใสขึ้นแล้วก็แต่งหน้าอะไรได้ชัดขึ้นสบายขึ้นนะฮะเส้นก็เป็นธรรมชาตินะครับก็ happy ดี ครับ เคสต่อไปมาดูคุณผู้ชายบ้างนะครับคุณผู้ชายคนนี้อายุ58นะฮะก็จะเห็นว่า เนี่ย แน่นอนหนังตาเยอะแล้วก็ตกด้วยนะครับ ส่วนคิ้วก็ค่อนข้างตกเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยหนัง ทำชั้นตาเนี่ยเราเก็บหนังแน่นอนนะครับหนังเกินแล้วก็คงต้องหลักๆก็ ไขมันก็คงเอาออกบางส่วนแต่ก็ไม่ออกทั้งหมดอย่างที่คุณหมอบอกว่าตรงกลางหมอมักจะเก็บไว้นะครับแต่ว่าไอ้ส่วนที่มันทิ้งหางตาเพื่อมันตุยๆเนี่ยเราอาจจะเอาออกบางส่วนฮะ ส่วนที่ตุยๆหางตาเนี่ยมันนอกจากไขมันมันจะมีพวกต่อมน้ำตาลในคนที่อายุเยอะขึ้นในต่อมน้ำตาลมันจะห้อยนะครับถ้าเราเข้าไปแล้วมันเห็นต่ำกว่าขอบกระดูกบางทีเราก็เย็บกระชับขึ้นไปให้มันอยู่ในที่ส่วนใหญ่มันจะอยู่หลังกระดูกครับแต่พออายุเยอะขึ้นมันจะ หย่อนลงมาใต้นี้นะฮะ ซึ่งมันอาจจะทำให้ตรงนี้มันมีความตุยความห้อยลงมานั่นเองนะครับแล้วก็ที่แน่ๆเราต้องเย็บกระชับกล้ามเนื้อแน่ๆ นะครับ อันนี้แผ่นที่เรา แผ่นไว้ก็อันนี้เราก็จะมาดูนะครับ ก็ประมาณ2เดือนนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยหางคิ้วในคนไข้เขาตอนแรกก็ยังคิดว่าจะยังไม่ทำ ก็รอดูชั้นตาก่อนซึ่งเส้นเนี่ยก็ค่อนข้าง stable จะเห็นว่าตามันเปิดได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ชั้นตาก็ยังเป็นชั้นธรรมชาติอยู่ไม่ได้เต๋อเลิกอะไรเกินไปแล้วก็ตามันดูมีมิติขึ้นแล้วก็เป็นผู้ชายคงไม่ได้อยากได้ลักษณะของ ชั้นตาที่มันชัดมากๆเพื่อการแต่งหน้าหรือว่าแบบนั้นนะฮะแต่ว่าเพื่อการมองเห็นมากกว่าแล้วก็ ความ อะไรอะ ความดูหนุ่มขึ้นชัดเจนนะครับอันนี้ประมาณ2เดือนซึ่งมันยังจะมีระยะบวมที่จะยุบได้อีกนะฮะจะเห็นว่าชั้นตายังมีโรของความบวมอยู่นิดนึงมันจะแบนราบกว่านี้แต่เส้นก็ค่อนข้างจะ stable ละเส้นหรือ lining ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเคสที่5นะครับเป็นคุณผู้หญิงอายุประมาณ50ปี คนนี้ก็ยากหน่อยเพราะว่ามีความชั้นตามันไม่เท่ากัน แล้วก็มันมีความโหลหรือว่าความขาดไขมันอยู่นี่แหละซึ่งเราคงต้องแพลนว่าเก็บไขมันแน่ๆแต่ว่าข้างซ้ายเนี่ยอาจจะดู โหลหายเยอะกว่าข้างขวาเพราะฉะนั้น เราต้อง fix ชั้นให้มันอยู่ในเส้นธรรมชาติเก็บหนังบางส่วนอย่าเก็บเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าเราจะต้องมี volume ที่ให้มันเต็มขึ้นมาแล้วก็ต้องย้ายเรียงไขมันให้ดีๆนะครับเพื่อให้ตรงนี้มันเต็มมากที่สุดอาจจะต้องคุยกับคนไข้ว่าอาจจะต้องมา สุดท้ายอาจจะต้องมีการฉีด microfat เติมภายหลังด้วยกับขอบกระดูกนะครับแต่ปกติในคุณหมอจะบางคนก็ใส่ไขมันเติมไขมันในช่องเยื่อบุหุ้มตาไปบางส่วนถ้าขาดมากๆนะครับแต่ว่าก็จะคุยกับคนไข้ไว้ อยู่แล้วว่าส่วนใหญ่ถ้ามันมีลักษณะเนี้ย สุดท้ายถ้ามันยังไม่เต็มเราอาจจะต้องมาฉีดไขมันเพิ่มเติม ภายหลังซึ่งจะได้ผลดีกว่านะฮะ อันนี้ก็เป็น รูปหลังผ่านะครับประมาณสัก2เดือนเหมือนกันนะฮะคือยังเหลือความเนี่ยจะเห็นว่าองศาขนตาขึ้นแล้วก็ข้างซ้ายเนี่ยเรา correct เยอะกว่าข้างขวาเพราะฉะนั้นมันจะดูตึงกว่าแล้วก็ความเต็มเนี่ยค่อนข้างชัดเจนขึ้นแล้วก็เส้นกลายเป็นเส้นเดียวไม่ได้เป็นเส้นหลายเส้นเหมือนตอนที่ ก่อนผ่าแล้วนะครับลืมตาได้เยอะขึ้นแต่จะดูชัดกว่านี้อีกเพราะนี่ยัง2 เดือนนะครับยังมีความบวมอยู่อย่างที่เห็นด้วยแล้วเวลายุบบวมคุณหมอบอกว่าแล้วว่า มันบวมจากเส้นที่เราผ่าลงมาถึงแผงขนตาตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลายุบบวมเนี่ยมันจะยุบแบนลงไปแล้วก็ลักษณะขนตาเนี่ยมันก็จะเปิดขึ้นไปอีกนิดหน่อย อันนี้ประมาณ2เดือนเพราะฉะนั้นถ้า 3-4 เดือนก็จะดีกว่านี้และเป็นธรรมชาติกว่านี้เผลอๆคนนี้อาจจะไม่ต้องมาฉีดไขมันเพิ่มเลย นะครับ เคสต่อไปเป็น คุณต่างชาตินะครับ อาจจะเป็นทางคอเคเซียนหรือฝรั่งนิดหนึ่งคนนี้อายุประมาณ 60 ปีนะฮะ ก็จะเห็นว่าแน่นอนโอ้โหทั้งหางคิ้วก็ตกมากนะครับ หนังตาก็เยอะ หนังตาจริงๆตาล่างหนังตาเขาก็เยอะ แต่ว่าคนนี้คุณหมอก็ไม่ได้แนะนำให้ทำตาล่างนะ เพราะว่าจะเห็นว่า หมอ test กล้ามเนื้อและกล้ามเนื้อที่หุ้มตาเขาเนี่ยค่อนข้างอ่อนนะฮะแรงอ่อนแล้วก็จะเห็นว่าท้องตาเนี่ยมันตกและโอกาสที่ทำตาล่างแล้วมีตาปลิ้นเนี่ยค่อนข้างสูง นะครับ ถ้าจะทำตาล่างโดยคงจะมุ่งไปที่เรื่องของเอาถุงไขมันออก โดยที่กระชับหนังตาได้ไม่เยอะมากนักนะครับ คือทำให้เขาตึงไม่ได้ก็เลย character เนี่ยมันอาจจะไม่เปลี่ยนมากสำหรับตาล่าง ก็เลย เน้นไปทำหนังตาบนอย่างเดียวนะครับ ก็คือแน่นอนเราต้องเก็บ หนังตาเยอะมากนะฮะ แล้วก็เอาไขมันเฉพาะหางตาบางส่วนออก แล้วก็ย้ายมาเติมให้มันเต็มตรงกลางด้วย รวมทั้งต้องมีการทำ direct brow lift ด้วย คนไข้เป็น skinhead นะครับ เพราะฉะนั้นทำ lateral brow lift แผลไรผมเนี่ยมันยังไงมันก็เห็น เพราะฉะนั้นการที่ทำ direct brow lift น่าจะ ได้ผลดีกว่า และแผลในฝรั่ง หรือในคอเคเซนเนี่ยมันค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับ เป็นเส้นบางๆ ก็อันนี้เขาด้วยความที่เขาต้องกลับประเทศเราก็อาจจะ follow up ได้ไม่นาน อันนี้ระยะประมาณสักภายใน 2 อาทิตย์ที่เรามาตัดไหมตรงหางคิ้วด้วยนะฮะตัดไหมตาจะตัดไหมภายใน 1 อาทิตย์ ก็จะเห็นว่า กระชับขึ้นแน่นอนนะครับ เปิดตาได้เยอะขึ้น กล้ามเนื้อตึงขึ้น หางคิ้วยกขึ้นมันจะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะฮะไม่ได้ตกหรือว่าห่อมากเหมือนตอนแรกๆแล้วนะครับ อันนี้คนไข้ก็ต้องบินกลับประเทศแล้วก็ follow up นานไม่ได้นะฮะ เคสต่อไป อันนี้เคส ผู้หญิงนะครับ อายุประมาณสัก 39 ปี ก็จะเห็นว่าเขาไม่เคยทำตามาเหมือนกัน แต่ว่ามีชั้นตาโดยธรรมชาติแหละ แต่ว่ามันอาจจะไม่เท่ากันนะฮะ ทีนี้พอมันไม่เท่ากันเนี่ย เราก็ยากหน่อยที่ว่าเราจะต้องทำให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ เราคงบอกคนไข้ว่าเท่ากันเป๊ะไม่ได้ อาจจะรับรองขนาดนั้นไม่ได้ แต่ว่าเราใช้เส้นธรรมชาติแล้วข้างขวาเนี่ย ซึ่งมันต่ำกว่านี้เราอาจจะต้องตัดหนังเยอะกว่านิดนึงนะครับ ส่วนไขมันเนี่ยค่อนข้างจะมีเต็มเป็นคนเอเชียนะฮะ ก็อาจจะเอาออก ไขมันหางตาบางส่วน แล้วก็เย็บ ชั้นให้กระชับกับกล้ามเนื้อ ซึ่ง อาจจะไม่ต้องย่นระยะกล้ามเนื้อมาก เพราะว่าการเปิดตานี่ยังอยู่ค่อนข้างปกติ เพียงแต่ว่าให้ดูแผงขนตามันงอนขึ้นหวานขึ้นนะครับ โดยรวมนะครับ ก็อันนี้เป็นหลังผ่าประมาณ 1 เดือน ก็จะเห็นว่าเส้นตาเส้นชั้นเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากขึ้นนะครับ ข้างซ้ายเนี่ยก็ด้วยความที่เราจะตัดน้อยกว่าข้างขวาหนังนะฮะ แต่เพื่อให้เหมือนข้างซ้ายเดิมมันโตกว่านิดนึง ซึ่งก็จะเห็นว่าตอนนี้มันกลับเข้ามาใกล้เคียงกันมากขึ้นนะครับ อันนี้ประมาณ ประมาณเดือนหนึ่งเพราะฉะนั้นยังจะเหลือความบวมอยู่นิดนึงของโรชั้นตาซึ่งมันจะแบนไปกว่านี้แล้วก็จะเป็นธรรมชาติกว่านี้นะครับแต่ก็ทำให้คนไข้เขาดูแบบ ตามันดู เปิดดีขึ้นแล้วก็ชั้นตาก็สวยขึ้นนะครับเท่ากันมากขึ้นนั่นเองนะครับ เคสต่อไป ก็เป็น คุณผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าคนนี้ก็จริงๆชั้นตาเขาค่อนข้างดีอยู่แล้วตอนแรกคุณหมอก็ไม่ได้ ว่าจะเขาควรจะต้องทำหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับอายุประมาณ30กว่านะครับ แต่ว่าคนไข้บอกว่าอยากให้ชั้นตามันเท่ากันมากกว่านี้แล้วก็ข้างซ้ายมันดูห่อมากกว่าข้างขวาเล็กๆนะฮะก็ด้วยพอตรวจแล้วเนี่ยจริงๆการลืมตาอะไรเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะฮะแรงกล้ามเนื้อค่อนข้างจะใกล้เคียงกันองศาของตาซึ่งค่อนข้างงอนอยู่แล้วนะครับเราอาจจะเก็บข้างต่างข้างซ้ายอีกนิดหน่อยจะเห็นว่าตรงกลางมันตกมากกว่าข้างขวานิดนึงนะฮะอาจจะเก็บข้างซ้ายมากกว่าข้างขวานิดนึงเข้าไปเย็บกล้ามเนื้อนิดนึงแล้วก็ถ้าดูดีๆเนี่ยมันตรงหางตาเนี่ยมันถูกหางคิ้วกด ไว้นิดนึงของข้างซ้ายกดมาข้างขวาเนี่ยหางคิ้วข้างขวาเขาจะชี้ขึ้นข้างซ้ายนี่มันจะมีมุมที่มันงุ้มลงมานิดนึงนะครับก็เลยคุยกันว่าจะ ทำ direct brow lift ให้คนนี้ เล็กๆแบบเส้นเดียวเฉพาะหางคิ้วเนี่ยเพื่อความ balance เฉยๆฉะนั้นคนนี้จะไปแก้เพื่อความ balance ของตาเฉยๆนะครับโดยดวงตาที่เขาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะฮะ อันนี้เราก็ มาดูวันเนี่ยไม่นานนะประมาณเดือนนึงก็จะเห็นว่าเนี่ยชั้นตาเขาเปิดชัดเจนดีขึ้นแล้วก็ใกล้เคียงกันมากขึ้นอย่างค่อนข้างชัดเจนหางคิ้วที่เคยตรงนี้ที่มันเคยงองอหุ้งๆลงมาเนี่ยเราเก็บตรง arch ของคิ้วเพื่อให้มันเลเวลมันสูงเท่ากับข้างขวาอาจจะยังเหลือแผลที่มันมี action ของไหมละลายอยู่นะครับคือปกติคุณหมอเย็บ2ชั้นซึ่งอาจจะยังมีแดงๆอยู่บ้างซึ่งตรงนี้ ก็ถ้าแผลสั้นๆเนี้ยเซนเดียวส่วนใหญ่ก็มักจะค่อยๆจางไปนะฮะแต่ว่าเส้นตาค่อนข้างดีแล้วก็ stable แล้วอันนี้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับแต่ยังเหลือระยะที่มันจะยุบบวมได้มากกว่านี้อีกนิดหน่อยนะครับ ต่อไปเป็นเคสพี่ผู้หญิงอายุ อันนี้อายุประมาณ50กว่านะครับซึ่งก็จะเห็นว่าตาแห้งไม่เคยทำตามาก่อนมีตาตกอาจจะมีกล้ามเนื้ออ่อนด้วยวัยนะฮะก็จะมาเย็บเราก็จะต้อง fix ชั้นใหม่ไขมันไม่เอาออกนะฮะจะต้องจัดเรียงใหม่เพราะว่าเดี๋ยวตาโหลนะครับ ก็ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูหลังผ่าสักประมาณ อันนี้ก็ประมาณ เดือนหนึ่งนี่แหละครับก็จะเห็นว่าชั้นตาเนี่ยค่อนข้างชัดขึ้นอันนี้พี่ก็เริ่มแต่งตามาแล้วก็จริงๆคนนี้เราทำตาล่างด้วยนะครับเก็บถุงไขมันแล้วก็เก็บหนังอีกนิดหน่อยก็จะเป็นทั้งตาบนตาล่างแผลก็ยังมีแดงๆอยู่บ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จางนะฮะ ไม่นานแล้วก็ชั้นตานี่โอเคละนะครับก็จะเห็นว่าเขาแต่งหน้าแต่งตาได้แบบสบายใจขึ้นนะครับ ต่อไปเป็น คนไข้อายุเยอะหน่อยนะครับ อันนี้อาจจะ 60 กว่าเกือบ 70 เป็นพี่ผู้หญิงนะครับ แล้วก็ตาตกค่อนข้างเยอะมากเลยอ่ะ เคยเดิมเคยมีชั้นตาอยู่นะครับ โดยธรรมชาติเขาแต่ว่าตอนนี้ด้วยวันเอจจิ้งเนี่ยตามตกเยอะมากแล้วหางตาก็ดูปี้ลงมามากเลย หรือว่าถูกกดหางคิ้วตกค่อนข้างเยอะนะครับ ไขมันเริ่มโรยนะฮะ เพราะฉะนั้นที่แน่คนนี้ต้อง เย็บกล้ามเนื้อในลักษณะที่ว่าอาจจะต้องเกือบๆจะ advance เลย คือไม่ใช่แค่เย็บกระชับ อาจจะต้องดึงลงมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัดบางส่วนออกโดยตรงปลายด้วยนะฮะ แล้วก็เลี่ยงไขมัน ต้องเก็บไขมันไว้นะครับ ไม่งั้นตาโหล ถ้าหยิบไปเอาออกมากเกินไป จริงๆเนี่ยเคย plan ว่าจะยกหางคิ้วด้วย แต่ว่าคนไข้ยังอยากขอทำเฉพาะทำตาอย่างเดียวก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ หลังผ่าประมาณสัก เดือนหนึ่ง นะฮะ ก็จะเห็นว่าเนี่ย เราเก็บกล้ามเนื้อได้เยอะดีพอสมควร เปิด คือมันเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะฮะ แต่จะเห็นว่ายังเหลือระยะบวมอยู่ ซึ่งขวามันบวมกว่าซ้ายแหละ แล้วก็มันจะเวลายุบบวมก็จะเปิดตาดำขึ้นไปได้มากกว่านี้ครับ เพราะว่ามันจะยุบบวมจากขนตาไปหาแผลนะฮะ แล้วก็ไขมันที่เราเก็บไว้เนี่ยเราต้องเลี้ยงให้เต็ม หางคิ้วมันดูดีขึ้นไปด้วยโดยธรรมชาติก็ อาจจะคนไข้ก็ไม่ได้อยากทำอะไรเพิ่มนะครับ ก็อันนี้ก็สบายตาขึ้นเยอะ อ่านหนังสืออ่านอะไรได้จากของเดิมที่มันปลือค่อนข้างมากจริงๆนะฮะ อันนี้ระยะที่เราเก็บ กล้ามเนื้อเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เคสต่อไปก็เป็นพี่ผู้หญิงอายุประมาณ 60 เหมือนกันครับ คนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยตาแห้งมากนะข้างซ้ายนะครับ เริ่มแห้งเนี่ยส่วนใหญ่อย่าไปเอาไขมันออกในลักษณะนี้ก็ต้องเลี้ยงไขมันใหม่ เก็บหนังไม่เยอะมากนะฮะ เพราะว่าหนังเนี่ยไม่ได้ปิดมากนะ เพียงแต่ว่าเราต้องไปเย็บกล้ามเนื้อแล้วก็ฟิกชั้นให้ดีๆมากกว่านี้นะครับ อันนี้แล้วก็เรามาดู ประมาณสัก อันนี้ 3-4 เดือนละนะฮะ ซึ่งก็จะเห็นว่าไขมันนะเราเก็บไว้นะฮะ อันนี้อาจจะมีความตุยจากทั้งตัวกล้ามเนื้อเอง กล้ามเนื้อที่มันใช้หลับตานะครับ ไม่ใช่กล้ามเนื้อที่ใช้ลืมตา อาจจะมีต่อมไขมันที่ต่อมน้ำตาที่มันเริ่มห้อย มันจะมีความตุยอยู่บ้าง แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราออกไม่ได้ มีไขมันที่เราย้ายมาเลี้ยงแล้วก็จะเต็มขึ้น ชั้นตาในการลืมตานั้นดีขึ้นนะครับ กล้ามเนื้อตาเปิดตาได้ก็แกบอกว่าแกลืมตาสบายตาขึ้นเยอะนะฮะ ในลักษณะที่แบบอ่านหนังสือหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันก็สบายขึ้นเยอะนะครับ ในเคสต่อไป เคสนี้เป็นพี่ผู้หญิงอายุประมาณ 50มาด้วยเนี่ยทั้งหางคิ้วตกหนังตาตกแล้วก็ หลักการก็คือเนี่ยเหมือนกันเพียงแต่ว่าแต่ละคนทำไม่เท่ากันเท่านั้นเองเช่น ใช้เส้นธรรมชาติหลักๆของหมอนะครับจะต้องใช้ ตัดหนังแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันแต่ละข้างก็อาจจะไม่เท่ากัน ไขมันโดยเฉพาะตรงกลางเนี่ยอย่าไปเอาออกนะครับ ทั้งหมดมันจะโหลไปทั้งหมดแล้วก็หางตาเนี่ยเราออกบางส่วนแต่ว่าที่เหลือเราจะต้องเอามาเรียงให้เต็มขึ้นนะฮะ แล้วก็แกก็มีปัญหาเริ่มมีปัญหาว่าแบบขนตามันเริ่มมาบังตาละ นะครับ อันนี้หลังผ่าประมาณสักเดือนหนึ่งนะฮะก็ แกยังไม่อยากยกคิ้วสักทีเดียวก็บอกว่ารอดูตาก่อนจะทำทีหลังก็ได้นะครับยกคิ้วเนี่ยถ้ายังไม่อยากทำพร้อมกัน เห็นว่าเส้นชั้นตาเนี่ย แน่นอนชัดขึ้นนะฮะแล้วก็ ลืมตาได้ดีขึ้นตาสดใสมากขึ้นแต่ยังเหลือความบวมอยู่นิดๆที่มันจะแบนราบกว่านี้จนเป็นธรรมชาติได้มากกว่านี้นะครับ เคสต่อไปเคสนี้ยากหน่อยนะฮะเป็นเรื่องตาตกแต่กำเนิดเลยคือการคนนี้ตาซ้ายเนี่ยการ develop หรือการ เป็นตั้งแต่กำเนิดอะเบ้าตาก็เล็กกว่าข้างขวา ลูกตาเองก็ถอยแล้วก็ต่ำกว่าด้านขวาด้วยคือโครงสร้างมันเล็กกว่าทั้งหมดกล้ามเนื้อตกแบบ อันนี้เป็นแต่กำเนิดเพราะฉะนั้นเราก็แน่นอนเราในใจเนี่ยอาจจะแต่ว่าเขาก็เทสการลืมตาแล้วเขายังมี power ในการลืมตาได้นะครับแม้ว่ามันจะ ตกชัดเจนมากกว่าข้างขวาก็ตามดังนั้นข้างขวาเนี่ยเราทำแต่ว่าเราจะทำไม่หนีข้างซ้ายมากพยายามจะทำให้ค่อนข้างข้างขวาเป็นปกติอาจจะไม่ได้เก็บหนังอะไรมากมายฟิกชันให้มันเป็นปกติแต่พยายามจะยก กล้ามเนื้อตาซ้ายเนี่ยให้แข็งแรงมากที่สุดนะฮะแล้วก็ไขมันเนี่ยก็พวกนี้โดยเฉพาะที่ตาตกมากๆเนี่ยอย่าเอาไขมันออกนะครับมันจะเป็นมาด้วยกันเลย ไขมันมักจะไม่ค่อยมีฮะในคนที่มีเป็นตาตกแต่กำเนิดก็ไม่รู้ทำไมแต่หมอเจออย่างนั้นจริงๆนะฮะไขมันจะน้อยมากก็เก็บไว้เพื่อจะเติมเต็มให้เขานะฮะ แล้วก็ต้องดูระยะจับกล้ามเนื้อดูดีๆ control เช็คลืมตาหลับตาว่ามันใกล้เคียงกับอีกข้างเราจะต้องย่นระยะมาแค่ไหนในบางรายอาจจะต้องตัดออกส่วนปลายบางส่วน เพื่อให้มันไม่กองกันมากเวลาเราเหยียบเข้านะฮะ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวก็มา ต้อง follow up แล้วก็บอกเขาบอกว่าจริงๆมันอาจจะไม่ perfect นะครับเพราะว่ามันต่างกันเยอะมากแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขนาดว่าจะต้องไปเอากล้ามเนื้อที่ยกคิ้วมาช่วยยกตานะในคนที่ แต่กำเนิดไม่มี power เลยคนนี้ยังพอมี power อยู่บ้างนะครับค่อนข้าง แต่ว่าก็รู้แหละว่าอ่อนแรงเยอะนะฮะ อันนี้เราก็มาดูหลังผ่าสักประมาณ 3 เดือน นะครับ ก็จะเห็นว่า ข้างขวาเนี่ยเราพยายามไม่ทำให้มันหนีข้างซ้ายมากเพราะฉะนั้นชั้นตาอาจจะพยายามไม่ให้ชัดมากนะครับเพื่อจะดึงข้างซ้ายเนี่ยแล้วเขาลืมตาได้ดีขึ้นเยอะมาก นะฮะเยอะมากแล้วก็กล้ามไขมันเนี่ยเราต้องเก็บไว้เลี้ยงเพื่อให้เต็ม ระยะกล้ามเนื้อที่เราย่นมานี่ผมว่าคนนี้เกินประมาณ เกือบเซนอะ 7-8 มิลที่เราต้องใช้ระยะกล้ามเนื้อที่มันให้มันกระชับขึ้นนะฮะขนตา ก็งอนขึ้นเปิดขึ้นแต่ว่าการกระชับกล้ามเนื้อก็นี้ก็มี ข้อจำกัดว่าเราจะต้องไม่ทำให้เขาแบบ ดึงลังนิดหนึ่งแล้วหลับตาไม่ได้เราต้องเช็คการหลับตาอันนี้ต้องอยู่ในระยะที่หลับตาได้แม้ว่าเราจะดึงได้มากกว่านี้ก็ตามนะฮะ ถ้าดึงมากกว่านี้เขาจะเริ่มหลับตาไม่สนิทอันนี้อันตรายนะครับอันนี้ประมาณ3 เดือนก็ ผลลัพธ์ดีกว่าที่คิดด้วย ก็ดีใจที่คนไข้หายดีขึ้นนะฮะตลอดชีวิตที่เขาผ่านมาเขาตาปลือตกอย่างนั้นมาตลอดเลยนะครับ ก็คนไข้ก็ happy มากกลับไป อันนี้เป็นเคสอีกเคสหนึ่งซึ่งอันนี้ก็ยากนิดนึงเหมือนกันเพราะว่า relate แล้วข้างซ้ายเนี่ยตกกว่าข้างขวานะฮะแล้วก็เนี่ย อาจจะเป็นแต่กำเนิดแหละแล้วก็ไม่เคยมีชั้นตามาก่อนนะครับแล้วก็หลักการเดียวกันกับเคสที่แล้วแต่ว่าไม่ซีเวียเท่าเคสที่แล้วนะครับก็พยายามทำชั้นขวาให้ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ปกติเพื่อไม่หนีข้างซ้ายไปเยอะมากซึ่งมันเป็นข้างที่ผิดปกตินะฮะกล้ามเนื้อค่อนข้างหย่อนแต่ว่า power ของการลืมตาเนี่ยค่อนข้างก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ต้องย้ายไขมัน เย็บกระชับกล้ามเนื้อให้มันตึงที่สุดเท่าที่โดยที่ยังหลับตาได้สนิท นะครับ อันนี้เรามาดูหลังผ่าสักประมาณอันนี้ประมาณสักเดือนกว่าๆฮะ ก็ ตาเปิดได้เยอะขึ้นแต่ยังเหลือระยะความบวมแน่นอนซ้ายบวมกว่าขวาแน่นอนเพราะว่าระยะที่เรา ดึงกล้ามเนื้อเนี่ยมันเยอะกว่าเพราะฉะนั้นยิ่งดึงกล้ามเนื้อเยอะเนี่ยโอกาสบวมและหายช้าก็จะมีมากกว่านะครับแต่ว่าเปิดตาได้เยอะขึ้นแน่นอนแล้วก็เส้นชั้นตาเนี่ยมันก็เข้ามาใกล้เคียงกันแล้วก็ถ้าหลังจากนี้ถ้ายุบบวมตาม ที่เป็นธรรมชาติแล้วเนี่ยก็จะเข้ามาใกล้ข้างขวามากขึ้นแน่นอนเพราะว่าข้างขวานี่มันเราทำน้อยใช่ไหมฮะแล้วก็มันจะยุบบวมเร็วกว่าข้างซ้ายยังเหลือระยะที่จะต้องยุบอีก เยอะพอสมควร นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะฮะคือจริงๆก็ เคสเรามีเยอะแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้หมอไม่ค่อยได้นั่งมาโชว์อะไรทุกเคสนะฮะเพราะนั้นแต่จะเห็นว่าหลักการในเวลาการทำตาบนเนี่ยเราก็จะต้อง1ผิวหนังว่ามันเกินแค่ไหนชั้นตาต้องอยู่ในเส้นธรรมชาตินะครับ ชั้นไขมันเราจะต้องปรับยังไงนะฮะเอาออกบางส่วนเก็บไว้หรือไม่เอาออกหรือเอาออกไปเยอะหน่อย เรียงยังไงแต่หลักการเนี่ยตรงกลางตาคุณจะเต็มกว่าด้านหางตาเพื่อให้หางตามันดูเปิดขึ้น นะครับกล้ามเนื้อที่ใช้ลืมตา จะต้องกระชับมากแค่ไหนถ้ากระชับมากเกิน 5-6 มิลอาจจะต้องมีลักษณะของการตัดออกไปบางส่วนไม่งั้นมันจะบวมเหมือนเป็นก้อนเวลาเราเย็บเข้ามานะฮะ แล้วก็จุดที่ fix ชั้นก็แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ที่คุณหมอจับเนี่ยแต่ละคนดูเส้นธรรมชาติเอาว่ามันควรจะ fix จุดไหนเราคงไม่ได้มา fix 3จุดว่าจะต้อง ด้านในตรงกลางหางตาบางคนค่อนมาหัวตานิดนึงแต่ไม่ได้หัวตาซะทีเดียว เลยกลางตาเป็นนิดนึงมันขึ้นอยู่กับเส้นการปรับ ของโค้งแต่ละคนเพราะฉะนั้นมัน by chance by nature ของแต่ละคนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการพิจารณาโจทย์แต่ละคนเนี่ยก็ต้องมาตรวจจริงๆก่อนนะต้องตรวจแรงกล้ามเนื้อต้องตรวจคอเตอร์บางคนต้องหลายคนต้องดึงหางคิ้วร่วมด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็น aging ที่มันห่อขึ้นมาแล้วแล้วก็ อย่าไปหวังว่าเราจะตัดหนังตายาวๆเพื่อจะมาแก้หางตาตกเนี่ยไม่หายนะฮะ ยิ่งตัดยาวก็คุณก็จะเห็นแผลไปยาวๆโดยที่หางตาก็ไม่ได้หายตกถ้ามันเลยจากชั้นตาไปแล้วเนี่ยแล้วมันยังตกอยู่มันไม่ใช่เรื่องของหนังตามันจะเป็นเรื่องของ unit รอบๆคืออาจจะเป็นคิ้วอาจจะเป็น layer รอบๆหางตาซึ่งอาจจะต้องมีการ ดึงหางตาเพิ่มขึ้นซึ่งอาจจะเป็นการยกคิ้วอาจจะเป็น lateral brow lift แผลที่ไหล่ผมอาจจะเป็น direct brow lift หรือในบางคนที่ชั้นตาดีอยู่แล้ว ตอนนี้ฮิต sub brow lift กันค่อนข้างเยอะ จะทำในโจทย์เมื่อคนไข้มีชั้นตาที่ค่อนข้างสวยอยู่เพียงแต่ว่ามันตกกว่าตอนที่เขาเป็นตอนอายุน้อยๆเท่านั้นเองแล้วก็ระยะระหว่างคิ้วกับชั้นนี่มีระยะพอควรที่เราจะเก็บหนังนะครับ เพราะการทำ sub brow lift นะไม่ใช่การยกคิ้วแม้ว่าเราจะยกคิ้วได้หน่อยๆในลักษณะที่ย้ายการเย็บของ ตำแหน่งคิ้วขึ้นไปอยู่เหนือเยื่อหุ้มกระดูกที่เหนือกระดูกขอบตาขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่คุณหมอจะเย็บให้ แล้วก็ถ้าทำ sub brow lift นะครับแล้วก็เก็บหนังตาเพื่อให้ balance แต่ว่าชั้นจะเป็นชั้นเดิมข้อดีของ sub brow lift ก็คือว่า มันยุบบวมเร็วเพราะว่า เรา ทำที่ผิวหนังอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่กล้ามเนื้อลืมตาแต่ว่าถ้าคนมีโจทย์ที่มันเราจะต้องไป correct ของกล้ามเนื้อลืมตาเนี่ย ที่มันจะต้องให้มันยกเยอะขึ้นเนี่ย มัน sub brow lift มันไม่แก้ปัญหาตรงนี้นะฮะก็ต้องพิจารณาเป็นเคสๆไป นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแล้วก็ เผื่อใครๆอยากเห็นเคสก็คุณหมอก็เลยเอามาให้ดูนะฮะแล้วก็เพื่อโอกาส หน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงเพราะว่าเรามีเคสให้ดูนะฮะหลายเคสหน่อย โอเคแล้วมีคอมเมนต์หรือมีคำถามอะไรก็ตั้งคำถามมาได้ ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ต่อไปด้วยถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะฮะรวมทั้ง Beauty Med Hub แพลตฟอร์มที่เรา สร้างขึ้นมาเพื่อให้ความรู้มันกว้างขึ้นโดยที่มีคุณหมอเข้ามาให้ความรู้กันมากกว่าหนึ่งท่านแล้วก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง